นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เชื่อมไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้พูดเป็นสคริปต์ นะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายมุม นะครับ มุมของการเชื่อม overhead นะครับ ที่มีเพื่อน ใน YouTube นะครับ ถามมาว่า เหล็กบางนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างบางก็คือ สอง มิลนะครับ ก็ เวลาเชื่อม overhead นะครับ ต่อฉากมันจะยากที่สุดนะครับ เชื่อม overhead ต่อฉากกับต่อต่อตรงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนะครับเชื่อมต่อฉากนะครับ ก็คือในการธรรมชาติของการเชื่อม overhead นะครับ มันจะมีแรงโน้มถ่วงมาเป็นปัญหาในการเชื่อมนะครับทำให้น้ำบ่อหลอมละลายมันจะนะครับ มันจะ ตกลงมาที่พื้นอยู่เสมอนะครับทำให้ เชื่อมติดยากนะครับ แล้วก็มันจะทะลุนะครับ ฉะนั้นมุมลวดนะครับในการที่เราจะจะแหย่เข้าเชื่อมเนี่ยสำคัญมากนะครับ ก็คือมุมปกติที่เราเชื่อมแนวราบมันจะเชื่อม เอียงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในการเชื่อม overhead เราจะ เอียงประมาณนี้นะครับ เอียงประมาณนี้ แล้วก็ นะครับลากนะครับถอยหลังมานะครับ ก็คือเชื่อมแบบแบบฟูนะครับ หรือว่าให้น้ำบ่อหลอมละลายคืออยู่ นะครับ หน้า ลวดเชื่อมตลอดเวลานะครับ แล้วก็ เดินถ้าลวดอ่ามีวันนี้ลวดเล็กแล้วครับ สองจุดหก แล้วนะครับ ก็เดินให้เร็วหน่อยนะครับ เดินให้เร็วหน่อยนะครับ รักษามุม นะครับ ล็อกข้อศอกไว้รักษามุมนะครับ ล็อกล็อกข้อศอกไว้รักษามุมนะครับ แล้วก็วิธีการจับลวดก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ถ้าเราจับแบบแบบนี้มันจะง่ายในการรักษาล็อกข้อศอก แต่ถ้าเราจับแบบอย่างนี้นะครับ มันจะยากต้องคอแล้วก็ต้องบิดด้วยนะครับ แล้วก็จะแทงประมาณนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ เพราะว่าครับเปลวอาร์คที่พุ่งขึ้นในทิศแนวดิ่งเนี่ยครับ มันจะช่วยทำให้ประคองน้ำหลอมของเหล็กทำให้มัน สามารถที่จะขึ้นไปขึ้นไปหลอมติดกับชิ้นบนตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ สำคัญมากนะครับ การเชื่อม overhead ต้องมีปลอกแขน นะครับ ใส่หมวก กันสะเก็ดกระเด็นใส่หัวนะครับหัวจะล้าน นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยผมใส่หมวกทำไมนะครับ เพราะว่านี่แหละครับการทำงานเหล็กอาจจะมีสะเก็ดร้อนนะครับ ลงบนหนังศีรษะได้ แล้วก็ใส่ถุงมือนะครับ หน้ากากเชื่อมนะครับ เดี๋ยวลองดูเลยครับ ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งแนวครับเดินยาวต่อเนื่องนะครับ นี่มาแนวฝั่งนี้นะครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ฝั่งนี้มันจะติดตรงนี้นะครับทำให้เชื่อมยากนิดนึงนะครับ มีทะลุครับเพราะว่า เมื่อกี้นะครับมือมันติดตรงนี้นะครับ ทำให้ล็อกนะครับการเคลื่อนไหวเลยช้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเหล็กบางแล้วก็เชื่อม overhead แบบเดินต่อเนื่องนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ แนวแรกนะครับที่เชื่อม ก็ นะครับพอใช้ได้นะครับ ก็เริ่มเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่ได้ดีเท่าไหร่ นะครับมาอีกแนวหนึ่งแนวนี้ก็นะครับผมเชื่อมจากฝั่งนี้มานี่นะครับเชื่อมจาก ท้ายตรงนี้มาทางนี้ นะครับก็ โอเคครับแล้วก็มาทะลุตรงปลายเพราะว่า เคลื่อนทูบช้านะครับตรงตอนจบเพราะแขนมันไปติดเหล็กนะครับด้านล่าง ก็นะครับค่อนข้าง ใช้ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับความสำคัญของ การเชื่อมนะครับ overhead แบบต่อฉากตรงนี้ก็คือมุมในการเข้าเชื่อมนะครับจะต้องเป็นมุม นะครับ ขออนุญาต จะต้องเป็นมุม นะครับทะแยงนะครับขึ้นประมาณนี้นะครับ นะครับทะแยงขึ้น ทะแยงขึ้นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เชื่อมมาเลยนะครับ หรือจะอาจจะบางท่านอาจจะลองแบบแบบพุชดูก็ได้นะครับให้แนวหลอมละลายอยู่หลังทูบเชื่อมตลอดก็อาจจะดีกว่านี้นะครับวันนี้ยัง
गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो।
ครับอันนี้หลังจาก ที่เราเชื่อม overhead เมื่อกี้นะครับ ก็ความสำคัญของการเชื่อม overhead ที่ตรงนี้เหล็กมันสองมิลนะครับเกือบเกือบสองมิล ก็คือมุมลวดนะครับในการที่จะ เข้าเชื่อมนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับมุม แนวสุดท้ายนะครับมุมเชื่อมจะ ไม่ค่อยดีเพราะว่าด้านล่างมันติดตรงนี้นะครับทำให้แขน เข้าไปลำบากจะเห็นนะครับว่ามีการทะลุแล้วก็แนวที่ไม่สวยนะครับในการเชื่อม overhead ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเคาะ slag นะครับอันนี้ นี่คือนะครับหลังจากเชื่อมเสร็จเดี๋ยวเราจะเคาะ slag นะครับเป็น overhead นะครับเชื่อม overhead เหล็กบางนะครับแต่วันนี้ วันนี้เราได้ธูป สองจุดหก มาแล้วนะครับ นี่ครับ อาร์ บี ยี่สิบหก นะครับอ่าเออสองเป็น นะครับ สองจุดหก นะครับ สองจุดหก สองกิโลนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยว ก็คือเมื่อกี้นะครับเราเชื่อม overhead นะครับ แทงอย่างนี้นะครับเราเดินแบบฟูปกตินะครับ เดินให้น้ำหลอมละลายต่อกัน นะครับ ครับ ปึ๊บ นะครับ ก็ โอเคครับพอดูได้นะครับช่วงแรกช่วงแรกตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ไม่ติดนะครับ ช่วงแรกตรงนี้ไม่ติด แต่ว่าพอมาตรงนี้ก็ ติดเต็มแนวนะครับอันนี้ด้านที่หนึ่งนะครับ นะครับตำแหน่งนี้นะครับด้านที่สองนะครับ นะครับก็ ติดโอเคเลยนะครับ นะครับด้านที่สามตรงนี้นะครับ ด้านที่สามจะมีปัญหานะครับก็คือ พอเชื่อมมาได้ถึงตรงนี้ปั๊บนะครับมุมในการ จับลวดนะครับมีปัญหาเพราะด้านล่างนะครับติดตัวเหล็กทำให้ข้อมือบิดผิดนิดนึงนะครับแล้วก็เกิดการทะลุขึ้นข้างในนี้ นะครับแล้วก็ไม่เต็มแนวนะครับเดี๋ยวลองเคาะ นี่นะครับแนวที่สามนี้ถือว่าแย่นะครับเพราะว่ามุมของลวดนะครับที่เรา เชื่อมนะครับ ผิด นะครับมุมผิดฝั่งนี้ เพราะว่ามือ ข้อมือนะครับมันติดเหล็กด้านล่างนะครับ ก็คือติดเหล็กด้านล่างตัวนี้นะครับ นะครับ จบกันไปแล้วนะครับแล้วในการเชื่อมนะครับ overhead ก็ นะครับยังไงวันนี้นะครับฝากกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับมีสงสัยอะไรนะครับสามารถ สอบถามมาได้เลยถ้าทางเรา ตอบได้ก็จะตอบนะครับถ้า ไม่ได้จริงๆก็จะตอบว่าไม่ได้นะครับสวัสดีครับ